สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ วันนี้ มาดูวิธีการรีดผ้ากันนะคะ วันนี้ขอสาธิต ไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ไม่ได้มี หัวข้ออะไรพิเศษ เราเริ่มจากการรีดกางเกงนะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะ วันนี้สาธิตวิธีการรีดยังไงให้มันเรียบแล้วก็เร็วด้วยนะคะ อันนี้เราเริ่มจากกางเกงสแล็กทั่วไปก่อนนะคะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะ วันนี้ขอเสนอการรีดผ้าให้เร็วแล้วก็เรียบนะคะ เริ่มจากวันนี้กางเกงทำงานนะคะ กางเกงสแล็กผู้ชายนะคะ เวลาเราจับจีบเราจะจับแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเหรอ เอาอย่าง <laughs> รีดขารีดขา <laughs> ตกใจนึกว่าหันมาเสร็จแล้ว เราก็ต้องจับขาให้มันเท่ากันนะคะ แล้วก็ส่งตัวที่เป็นกระเป๋าเราต้องหลบกระเป๋านะคะ เอากระเป๋าออกก่อนเนาะ อันนี้โต๊ะมันจะเป็นโต๊ะดูดนะคะ ที่ทำให้ผ้าเนี่ยมันเรียบติดกับโต๊ะนะคะ แล้วก็จับจีบครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็รีดด้านในก่อนนะคะ อันนี้เราจะรีดแบบแค่ด้านเดียวนะคะ มันจะเรียบทั้งสองด้านเลย ร้อนๆแบบนี้นะคะ การรีดผ้านี่ยิ่งทวีความร้อนเลยค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ อยากชมอะไรบอกได้นะคะ ทักทายเข้ามาได้ ดูอยู่ที่ไหน วันนี้เราสาธิตเสื้อผ้าทั่วไปอะนะคะ ก็จะมีเสื้อกางเกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคละๆกัน วันนี้เสื้อผ้าค่อนข้างเยอะ ถ้าดูจากตรงนี้ที่เราจะต้องรีดนะคะ ค่อนข้างเยอะเลย นี่นะคะ ที่เราจะต้องรีดทั้งหมดวันนี้นู่นเลยค่ะ ถึงสุดนู่นเลย แล้วก็ด้านนี้นะคะ วันนี้ค่ะ ผ้าของเราทั้งหมดที่เราจะต้องรีดค่อนข้างเยอะมาก ชอบมากค่ะ การรีดผ้าและเปิดร้านซักรีดใช้เตาเครื่องละ 39,000 อ๋อค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ เตาค่อนข้างราคาแพงนะคะ แต่ว่าอุปกรณ์ดีเนี่ยมีใช้ไปกว่าครึ่งเลยนะคะ สนใจผ้ารองรีดค่ะ ซื้อได้ที่ไหน ผ้ารองรีดที่โต๊ะเหรอคะ ผ้ารองรีดที่โต๊ะซื้อได้ทั่วไปนะคะ เอาที่มันแบบระบายอากาศ เพราะว่านี้มันเป็นโต๊ะเหมือนดูดนะคะ มันจะต้องใช้ผ้าที่อากาศถ่ายเทได้นะคะ อันนี้เรารีดกางเกงเหมือนกางเกงยืดนะคะ ก็จุดประสงค์อย่างที่บอกนะคะของการไลฟ์ก็คือการแนะนำสาธิตวิธีการรีดนะคะ ในมุมมองของ คนที่สนใจนะคะ แล้วก็เป็นการแสดงการรีดแบบคุณภาพของ Cleanmate นะคะ สนใจเตารีดราคาเท่าไหร่คะ เราไม่ได้ขายอุปกรณ์นะคะ แต่แนะนำได้ค่ะ อันนี้มันเป็นเตารีดของจีนนะคะ แต่ว่าต้องใช้กับไอน้ำจากเครื่องกำเนิดไอน้ำ เตารีดแบบนี้นะคะ แนะนำว่ามันควรจะต้องใช้คู่กับโต๊ะแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ไม่ชื้นนะคะ มันจะช่วยดูดความชื้นด้วย แล้วก็จะมีพวกเกรีดผ้าแบบนี้นะคะ ที่เราต้องใช้แบบ สำหรับกางเกงสำหรับขาที่เวลาเราต้องรีดขากลมนะคะ เราจะต้องใช้เกรีดผ้าช่วยนะคะ ในเรื่องของการแบบลบรอยต่างๆ บริเวณมุมนะคะ อุปกรณ์เกรีดผ้านี่สำคัญนะคะ ร้านซักรีดนี่ควรจะต้องมีเลยนะคะ มันช่วยได้เยอะเลย นี่เสร็จแล้วเนาะเร็วมาก แล้วก็ปกติเราแขวนให้กับลูกค้าเราจะใช้เข็มกลัดซ่อนปลายในการแขวน เราไม่ได้พับพาดนะคะ เนื่องจากว่าเรามีขนส่งไปตามสาขาด้วยนะคะ ไม่งั้นมันจะลื่นแล้วมันจะหล่นออกจากไม้แขวนนะคะ เสร็จแล้วไหนขอดูหน่อยซิ โอเค เดี๋ยวให้โยอิเลือกมานะคะ วันนี้ผ้าเยอะรีดไปได้เรื่อยๆเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นกางเกงสแล็กทั่วไปนะคะ แล้วก็เราจะต้องมีการสแกนบาร์โค้ดก่อนนะคะ เพื่อดูว่ามีคำสั่งพิเศษอะไร บางคนถามว่าโยอิเป็นพม่าจะทราบได้ยังไงว่าคำสั่งพิเศษคืออะไร นี่เรามีคำแปลด้วยนะ เดี๋ยวให้ดู นี่เรามีคำแปลภาษาพม่านะ สุดยอดใช่ไหม แต่จำได้เนาะ จำได้นะ สนใจเกรีดผ้าสั่งมาได้นะคะ เกรีดแขนราคา800 บาทรวมส่งจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเอ่ย สนใจอยากได้เกรีดผ้า อ๋อ โอเค สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาชมนะคะ วันนี้เราสาธิตวิธีการรีดแบบเตารีดไอน้ำทั่วไปนะคะ เป็นเสื้อผ้าทั่วไป มีเสื้อกางเกงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีน้องที่เขา ถนัดในเรื่องของการรีดกางเกง เขาก็จะรีดกางเกงเยอะนะคะ เราก็จะแบ่งตามความถนัด แต่ถ้าช่างบางคนถนัดรีดสูท เราก็จะรีดสูทค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราก็จะคละงานกันเนาะ อ๋อมุกเอง อ๋อโอเค สวัสดีค่ะน้องมุก ฝากกดไลค์กดแชร์ ไปให้เพื่อนๆ เหงาไหมน้องมุก อยู่ร้าน น้องมุกนี่เป็นสาขาของเรานะคะ อยู่ที่ ฮาบิโตะนะคะ อยู่ที่สุขุมวิท 77 นะคะ ใครที่ใกล้ๆนะคะ เข้าไปใช้บริการหาน้องมุกได้นะคะ เตารีดแบบนี้สั่งซื้อได้ที่ไหนนี่นะคะ มันเป็นเตารีดอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเตารีดไอน้ำ แต่ว่ามันจะต้องใช้กับ แต่มันเป็นของจีนนะคะ เราซื้อจากบริษัทที่นำเข้าเข้ามานะคะ ราคาประมาณ 3,000 เดี๋ยวบอกเดี๋ยวดูยี่ห้อสิ ยี่ห้ออะไรเนี่ย ยี่ห้ออะไรไม่รู้อ่ะ ภาษาจีนหมดเลย แต่ว่าน้ำหนักเบา น้ำหนักเบามากนะคะ เดี๋ยวให้ดู ประมาณเนี้ย ประมาณไม่ถึงกิโลนะคะ แต่ว่า ข้อดีก็คือมันจะมีคันโยกตรงนี้นะคะ เราก็เวลาเราจะใช้เราจะโยกไอน้ำแบบนี้ อย่างเงี้ยค่ะ ไอน้ำแรงมาก มันอยู่ที่ไอน้ำด้วยนะคะ ไม่ได้อยู่ที่เตารีดอย่างเดียว ไอน้ำนี่ประมาณ4 บาร์นะคะ เกรีดแบบหน้ากว้างที่อยู่บนโต๊ะ หน้ากว้างที่อยู่บนโต๊ะ อันนี้มันเป็นอาร์มที่มากับโต๊ะรีดนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเตาด้านที่เราใช้อะ อาร์มไซส์นี้มันอยู่ที่ 1,800 ค่ะ รีดกางเกงอีกแล้วนะคะ อันนี้น่าจะเป็นกางเกงเหมือนแบบมีวูผสมหน่อยๆนะคะ เวลาซักเสร็จแล้วมันจะค่อนข้างเหี่ยวๆนิดนึง เราต้องรีดจัดทรงนะคะ ปกติคำสั่งพิเศษที่ลูกค้าสั่งมาเนี่ยก็จะมีความหลากหลาย เช่น กางเกงเอาจีบ บางคนไม่ชอบจีบก็จะไม่เอาจีบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ต้องดูตามความต้องการของลูกค้าด้วยนะคะ สำคัญอย่างยิ่งนะคะ ย้ำแล้วย้ำอีกในเรื่องของการหลบกระเป๋าในเรื่องของการรีดกางเกงผ้าสีเข้มนะคะ เพราะว่าจะทำให้มันขึ้นเงาหรือว่าเป็นรอยขอบได้ แต่ว่าด้วยเตารีดอันนี้นะคะ มันจะไม่ทำให้ผ้าสีดำขึ้นเงาเลยนะคะ ช่วยได้เยอะมาก สนใจเกรีดแขนจากอุบลนะคะ สั่งเข้ามาได้เลยค่ะ inbox เข้ามาเลยนะ เสร็จแล้วอ๋อยังรีดขา <laughs> จะให้เสร็จประจำเลยหรือว่าเห็นแบบรวบก็คือนึกว่าเสร็จแล้ว อันนี้เป็น step ค่อนข้างแม่นเลยนะคะ แบบเราก็จะรีดหัวกางเกงก่อนนะคะ ตรงบริเวณกระเป๋านะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาจับจีบให้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะทำให้ตะเข็บมันเท่ากันเนาะแล้วก็รีดขาด้านในนะคะ รีดขาด้านในทั้งสองข้างนะคะ บางครั้งเนี่ยลูกค้าใส่มาหรือว่ารีดมาเองเนี่ยอาจจะมีหลายจีบนะคะ เราจะมาจับด้วยการวางบนโต๊ะแบบนี้แล้วเราจะเลือกให้หนึ่งจีบที่ตรงนะคะ บางครั้งอาจจะเห็นว่ามันยังมีรอยเก่าอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะว่า ไม่งั้นมันจะเบี้ยวไปเรื่อยๆอะค่ะ คิดค่ารีดยังไงคะรายชิ้นรายเดือน ค่ารีดของเราถ้ารีดรายชิ้นเราคิด20 บาทค่ะ แต่ถ้าเป็นพวกผ้าไหมแล้วก็ผ้าลินินก็จะอยู่ที่50 บาทนะคะ นี่เนาะ อันนี้นะคะ ก็เราจะรีดด้านในนะคะ ของด้านในขาเนี่ยนะคะ สองด้านเนาะ เสร็จแล้ว ขอคำแนะนำในการซักผ้าให้นิ่มให้นิ่มๆซักทีไรผ้าแข็งทุกที ใส่ปรับผ้านุ่มเยอะก็เป็นค่ะไอ้ที่มันแข็งก็เพราะว่าใส่ปรับผ้านุ่มเยอะเกินไปนี่แหละค่ะ การใส่ปรับผ้านุ่มเยอะไม่ทำให้ผ้านุ่มนะคะ มันจะทำให้ผ้ากระด้างนะคะ มันจะเยอะเกินไป มันจะต้องมีตัวที่แบบว่าล้างสารเคมีหรือเรียกว่าตัวซาวผ้านะคะ เพื่อทำให้มันนิ่มลง เสร็จแล้วอีกหนึ่งตัว มีแต่กางเกงเหรอวันเนี้ย <laughs> กางเกงไปแล้ว 4-5 ตัวนะคะ อย่างรวดเร็ว อันนี้ก็กางเกงอีกแล้วนะคะ โยอินี่จะถนัดรีดกางเกงมาก เดี๋ยวดูว่า ไหนดูซิ แล้วมันจะมีอะไรขึ้นมา มันก็จะมีรูปภาพนะคะ แล้วก็จะมีเห็นว่ามาจากสาขาไหน นะคะ แล้วก็มีคำสั่งพิเศษเนาะว่าอันนี้ปกติก็คือปกติหมายถึงว่าถ้ามันไม่มีจีบมาเราก็ไม่จีบไปนะคะ หรือถ้ามีจีบมาเราก็จีบไป ก็คือลูกค้าไม่ได้เน้นอะไรก็คือตามทรงของลูกของเสื้อผ้านะคะ อันนี้รีดจากกระเป๋าด้านในก่อนนะคะ โดยปกติเราจะต้องสังเกตทรงของเสื้อผ้าหรือกางเกงก่อนนะคะ ว่ามันเป็นทรงไหนนะคะ แล้วก็ดูบริเวณกระเป๋า อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้ามีกระเป๋าหน้ากระเป๋าหลังก็รีดให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ อยากดูรีดกระโปรงนักเรียน เราพยายามหาแล้วนะคะ กระโปรงนักเรียนคืออย่างนี้ค่ะ คือของ Cleanmate เนี่ย ลูกค้าทั่วไปเนี่ยจะเป็นลูกค้าวัยทำงานเป็นหลัก กระโปรงนักเรียนก็เลยไม่ค่อยมีค่ะ แต่ว่าถ้ามีกระโปรงจีบใช่ไหมคะ ที่แบบอยากดู เดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวจะเก็บไว้นะคะสำหรับการไลฟ์ครั้งหน้า โดยมากจะเป็นเสื้อผ้าทำงานหมดเลย ถ้าสังเกตดูก็จะเป็นเนี่ยค่ะ เป็นเสื้อสูทกางเกงอะไรอย่างเงี้ยทั้งหมดเลย เยอะมากค่ะ วันหนึ่งก็คือที่เราต้องรีดเนี่ยค่ะ มีประมาณ3แถวนี้นะคะ ทั้งหมดนี้เลย เกรีดผ้าตัวยาวตัวละเท่าไหร่ ถ้าเป็น2ไซส์นี้นะคะ ที่มีรีดแขนกับรีดขาตัวละ800ค่ะ อันนี้เราทำกันเองนะคะ ช่างรีดก็จะ ทำตามประสบการณ์นะคะ มันจะต้องคำนวณไซส์แล้วก็ความยาวของมันนะคะ เวลารีดกางเกงมันชอบเงาค่ะ กางเกงที่ชอบขึ้นเงามันเนื่องจากว่าเตาไอน้ำแบบเตาบ้านอย่างเงี้ยนะคะ มันจะทำให้ขึ้นเงาต้องมีผ้าคลุมรีดนะคะ หรือว่ารีดด้านในนะคะ แล้วก็บริเวณไหนที่มันเป็นส่วนที่เป็นความหนาที่เวลาเราถูไปแล้วมันจะขึ้นเป็นเหมือน มันไม่ถึงกับขึ้นเงา แต่มันเป็นขอบของบริเวณด้านในขึ้นมาเราต้องพยายามหลีกเลี่ยงนะคะ เพราะว่าลูกค้าจะมองว่ามันคือการขึ้นเงา แต่จริงๆมันไม่ใช่การขึ้นเงาซะทีเดียวมันคือการกดทับของความหนาของกางเกงอะนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมนะคะ ตอนนี้เกือบ200คนแล้วดีใจจังเลย ที่รีดตัวล่างมีขายไหมคะ แบบนี้ใช่ไหมคะ อันนี้มีค่ะ ตัวละ800จ้ะ จะมีไซส์แขนกับไซส์ขานะคะ ชอบมากค่ะ เป็นความรู้ที่ดี ขอบคุณมากนะคะ ก็คืออยากจะแบ่งปันทุกๆท่าน ในเรื่องของการรีดผ้าที่ใครๆคิดว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆธรรมดานะคะ ก็คือมันก็มีหลักการแล้วก็มีรายละเอียดเยอะอยู่นะคะ กระโปรงอัดพลีทใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะหาไว้ให้นะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยฮิตเลยค่ะ กระโปรงอัดพลีทบางช่วงที่ฮิตใส่อัดพลีทมากก็คือจะเยอะมาก ตัวที่ช่างกำลังรีดอยู่ตอนนี้ตัวละ800ค่ะ ถ้าตัวเล็ก800หมดเลยจ้ะ ก็คือ เหมาไปนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวใหญ่แบบเป็นอาร์มใหญ่แบบอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยู่ที่ประมาณ1,800เพราะว่ามันต้องใช้ไม้เยอะค่ะ แต่ตัวนี้มันไม่นั่นนะมันติดอยู่กับโต๊ะรีดนะคะ ตัวปูผ้าที่เป็นสีน้ำเงินนี่ใช่ไหมคะ อันนี้มันเป็นผ้าเหมือนแบบ ผ้าที่มันระบายอากาศได้ มันเป็นเหมือนผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะ แต่ว่า เตารีดเนี่ยค่ะ มันวางบนผ้ามันจะไม่ไหม้นะคะ เพราะว่ามันเป็นไอน้ำ 100% ถ้าเราไม่โยกคันโยกมัน ก็จะไม่มีความร้อนนะคะ แต่ถ้าเอาไปวางพวกเตาทีฟาลฟิลิปอะไรต่างๆ นี่ก็คือไม่ได้เลย อาจจะไหม้ได้นะคะ เสร็จแล้วโยอินี่รีดกางเกงไวมาก อีกสักตัว <laughs> บอกว่ามันเอาอีกสักตัว <laughs> อีกสักตัวหนึ่งนะคะ คนรีดเก่งมากๆ เขาบอกคนรีดเก่งมากๆ ยิ้มเลยนะคะ ขี้อายมาก ช่างรีดทุกคนนี่พูดน้อยหมดเลยนะคะ ขี้อาย คนดูเยอะมากเลยนะโยอิ มี FC ทั่วประเทศแล้วเนี่ย สีน้ำเงินนี้เหรอคะ สีน้ำเงินนี้ไปซื้อทั่วไปได้เลยค่ะ ผ้ารองรีดนะคะ เฉพาะผ้าสีฟ้ามีขายไหมคะ ถ้าเป็นเกทั่วไปของเราตอนนี้เราหุ้มสีขาวนะคะ แต่อันนี้น่าจะเป็นรุ่นก่อนหน้านั้นจะหุ้มเป็นสีฟ้า ช่างโยอิรีดเก่งครับ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากเลย คิดค่าส่งด้วยไหมคะ ไม่คิดค่ะ ส่งให้ฟรีจ้ะ รีดไวมาก รีดเพลินเนาะ ดูแล้วก็เพลินมาก โยอิชอบรีดผ้าไหม ชอบไหม ชอบไหม ชอบ <laughs> โอ้ยเก็บเงินกลับบ้านโหยสร้างบ้านหลายหลังแล้ว ใช่ไหม อันนี้เป็นกางเกงขาสั้นนะคะ ก็หลักการเหมือนเดิมเลยค่ะ แต่ว่าเราก็สามารถสอดเข้าไปในเกได้แบบลึกๆนะคะ ก็คือสามารถรีดทีเดียวได้เลย FC โยอิ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ อุ๊ยยิ้มไม่หยุดเลยอ่ะ มี FC ด้วยนะ <laughs> โต๊ะรีดที่ผ้าสีน้ำเงินมีขายไหมคะ แบบนี้ใช่ไหมคะ อันนี้มันเป็นโต๊ะดูดนะคะ มีที่เราซื้อมานี่ยี่ห้ออะไรเดี๋ยวขอดูหน่อยนะ อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นของมอไพศาลค่ะ ลองไปติดต่อบริษัทมอไพศาลดูนะคะ เขาก็จะมีขายโต๊ะ เรามีหลากหลายยี่ห้อมากเลยอ่ะ ของญี่ปุ่นก็มี ของไทยก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชอบเตารีดมาก เตารีดนี่ต้องมีเครื่องกำเนิดไอน้ำนะคะ เตารีดนี่รีดดีจริงๆค่ะ ก็คือเบาๆแล้วก็รีดได้เร็วด้วย ไม่ขึ้นเงาด้วยนะคะ ต้องหามาเลยนะคะ ถ้าใครเป็นร้านรีดเนี่ย ช่วยได้เยอะมาก คุณพงษ์จุลัยส่งเงินแบบไหนคะอะไรอันนี้คืออะไรคะไม่เข้าใจ หมายถึงว่าส่งให้แบบไหนเหรอคะ เราส่งเป็นพัสดุไปนะคะ รีดเร็วมากค่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็น speed ปกติของโยอินะคะโยอิก็รีด ปกติเลย แต่ว่า มีความชำนาญมันก็จะดูเหมือนทุกอย่างจะง่ายมาก อ๋อค่ะส่งเป็นพัสดุไปค่ะ ส่งได้ทั่วไทยจากเกรีดผ้าใช่ไหมคะ ราคาเตารีดประมาณ 3,000 ของจีนค่ะแต่ว่าต้องใช้นี่นะคะท่อเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นท่อด้านบนนะคะ นี่เนาะ เพราะว่ามันต้องมี boiler ค่ะมีเครื่องกำเนิดไอน้ำ คุณพงษ์ทัก inbox มาแล้วกันนะคะถ้าต้องการเกรีดผ้า เสร็จแล้วกางเกงขาสั้นใช่ไหม เรียบร้อย อยากดูอะไรอีกไหมคะไหนดูซิ ไลฟ์นานหรือยัง มีอีกไหมจ๊ะ เสร็จแล้วนะคะกางเกงขาสั้นอันนี้ก็จะไม้สีฟ้าของเราจะเป็นงานซักรีดทั่วไปนะคะแล้วก็จะ รีดอย่างรวดเร็วนะคะ เรียบร้อยโชว์อีกไหม เอาอีกเหรอโอ้โห ฟิตมาก ไม่มีเสื้อมั้งเหรอ เอาเสื้อมั้งไหม เสื้อสักตัวเนาะ มีรีดเสื้อเชิ้ตเปล่าคะ อ่ะมีค่ะมี เดี๋ยวรีดให้ดูนะคะตัวนี้เชิ้ตเนาะ อันนี้เป็น เสื้อผ้าฝ้ายเนาะ อันนี้นะคะเราก็สแกนเนาะอันนี้รีดปกติโอเค ปกติก็คือมาไงไปงั้นนะคะ อันนี้เชิ้ตนะคะเป็นเชิ้ตผ้าฝ้ายธรรมดานะคะก็ รีดจากปกก่อนนะคะ เสื้อเชิ้ตแขนยาวใช่ไหมคะได้ค่ะตัวนี้น่าจะเชิ้ตแขนยาว ตัวนี้น่าจะเป็นเสื้อเชิ้ตแบบประมาณสไตล์มูจิแบบนี้ค่ะเป็นเสื้อแบบเป็น cotton นะคะแบบนิ่มๆเราจะไม่รีดแบบ เรียบแข็งโป๊กนะคะมันไม่ใช่สไตล์นะคะก็คือสไตล์ของเขาจะเป็นแบบใส่ลำลองใส่สบายนะคะ เริ่มจากตรงไหล่ก่อนเนาะแล้วก็เอาตัวเข้าเกรีดนะคะ ก็รีดมาเลย มีรีดผ้าปูที่นอนไหมคะอ๋อมีค่ะจะมีน้องอีกคนนึงที่รีดแต่ผ้าปูที่นอน อย่างเดียวเลยค่ะ ปกติผ้าปูที่นอนเราไม่ได้ใช้เครื่องรีดแบบลูกกลิ้งอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่ามันโดยมากลูกค้าส่งมามันจะเป็นที่นอนรัดมุมซึ่งรีดลูกกลิ้งค่อนข้างยาก เคยมีเตารีดลูกกลิ้งก็คือแบบไม่ได้ใช้แล้วค่ะ นี้เนาะ ก็คือผ้าพวกนี้เวลาโดนเตารีดปุ๊บนี่ก็คือมันจะคลายยับทันทีเลยนะคะแต่ว่ามันก็จะเป็นสไตล์นิ่มๆอยู่ เราก็หมุนไปตาม ทรงของเสื้อได้เลยนะคะ ตรงไหนที่เป็นบริเวณโค้งหน้าอกหรืออะไรก็ให้มันเข้าโค้งแบบเข้าโค้งเกไว้อย่างเงี้ยนะคะ อุปกรณ์ที่ต้องมีเลยนะคะก็คือต้องมีเตารีดที่ดีมีเกรีดผ้าในการช่วยจัดทรงนะคะ ของเรารีดเตารีดไอน้ำเราจะไม่ใช้น้ำยารีดผ้าเลยนะคะเพราะว่า ด้วยเตารีดแค่นี้มันสามารถทำให้เรียบได้เลย นี่เนาะ เสร็จแล้วตัวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวโยอิจะรีดแขนนะคะ คือผ้านี้มันเป็นผ้าคอตตอนแบบประมาณสไตล์2ชั้นนะคะมันก็จะมีความเหมือนมีความย่นอยู่นิดหน่อยแต่ว่ามันเป็นสไตล์ของมันนะคะ พวกนี้เราจะไม่ไปฉีดน้ำยาให้มันแบบแข็งโป๊กนะคะ อยากดูเครื่องรีดที่เหมือนหุ่นยนต์ อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวพาไปดูนะคะเป็นเครื่องรีดเชิ้ตใช่ไหมคะเดี๋ยวพาไปดูสักตัวหนึ่งเดี๋ยวเราโยอิรีดตัวนี้เสร็จแล้วด้วย โอเค เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูเครื่องรีดเชิ้ตนะคะก็คือบางตัวเนี่ยถ้ามันไม่สามารถใส่เครื่องรีดเชิ้ตอัตโนมัติได้เราจะรีดเป็นลักษณะแบบรีดมือแบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว โอเค ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวพาไปดูเครื่องรีดเชิ้ตเดี๋ยวน่าจะกำลังรีดอยู่นะคะ พาไปดูโอ้ย พาไปดูนะคะ รีดเชิ้ตให้ดูหน่อย อันนี้นะคะเป็นหุ่นยนต์การรีดเชิ้ตนะคะ ก่อนที่เราจะใส่เนี่ยเราจะต้องมารีดอันนี้ก่อน นะน้องไม้ <laughs> น้องไม้คนสวยนะคะ น้องไม้กำลังจะปั๊มเหมือนแขนกับคอก่อนนะคะ อันนี้นะคะก็จะได้เป็นปกแล้วก็ตรงปลายแขนมาแล้วก็จะมารีดตัวนี้ต่อนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เราจะรีดเสื้อเชิ้ตนะคะแล้วก็จะสวมเข้าไปในหุ่นแบบนี้นะคะ จัดให้มันเรียบนะคะ แล้วก็มันจะมีตัวที่แบบดึงแขนสองข้างนะคะถ้าเป็นแขนยาวแต่ถ้าเป็นแขนสั้นก็คือสามารถปล่อยได้เลย นี่เนาะ มันจะรีดมันจะมีเหล็กหน้าทั้งหน้าทั้งหลังนะคะก็คือมันจะเรียบออกมาได้เลยทั้งตัวเลย นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ จะเป่า ใช้เวลาเป่าประมาณ10วินาทีนะคะ ต่อหนึ่งตัวเป็นการรีดเสื้อเชิ้ตนะคะ เตารีดตัวนี้เท่าไหร่คะมีขายที่ไหน หุ่นรีดเชิ้ตนี่เหรอคะ หุ่นรีดเชิ้ตนี่ยี่ห้อซันโคซ่าค่ะของญี่ปุ่นค่ะ เสร็จแล้ว นี่ใช่ไหมเสร็จแล้วใช่ไหม ไม้แขวนหายนะคะโอเค เสร็จแล้ว ก็จะได้เสื้อเชิ้ต ขอดูหน่อย เรียบไหม พอเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมารีดแขนอย่างนี้นะคะน้องก็จะมาแต่งตรงแขนเพราะว่าพอรีดออกมาเนี่ยแขนมันจะเป็นแขนกลมนะคะ ก็ต้องมา แต่งบริเวณที่ยับเช่นตรงปลายที่เราหนีบมันไว้นะคะแล้วก็มาแต่งนิดๆหน่อยๆนะคะแล้วก็ตรงแขนเสร็จแล้วค่ะส่วนอันนี้ตัวนี้เป็นตัวเป่าพวกเสื้อยืดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ น่าจะไม่มีแล้วเนาะเสื้อยืดน่าจะเป่าเสร็จหมดแล้ว โอเคค่ะขอบคุณที่ติดตามชมนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ